สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพามาดู Next Gen Wildtrak นะคะ มาแต่งในกับตัวชุด Y นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งอันนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากด้านตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจังรุ่น V6 ของ Raptor นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เล่นเป็นคำว่า FORD นะคะ ตัดเฉดสีส้มนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ3เม็ดอย่างนี้นะคะ สีส้มนั่นเองนะคะ ชุดเด่นชัดนะคะของเรานะคะ เป็นชุดแต่ง Wild ค่ะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเป็นตัวกันชนนะคะ ไม่ใช่ตัว wide body ถ้า wide body มันจะเป็นตีโป่งออกจากตัวรถเนาะ แต่อันนี้เป็นชุดกันชนหน้าค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ให้ด้วยนะคะ ในโลโก้ของเขานะคะ ด้านข้างนะคะ ลากยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เป็นซุ้มของตัว Y เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมากับเซตด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Y ไว้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ ใส่ตัวครอบด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ตัวแม็กของเราค่ะ แม็กของเราตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบ 18 ค่ะลายดอกไม้นะคะ แต่ว่าตัดขีดเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นของ B Protect นะคะ แล้วก็ตัวยางค่ะ เป็นยางของ Cosmic นะคะ ตัวนี้ก็สเปคอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ยกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น 10 ขอบ 18อะค่ะ ก็สามารถเดิมๆได้เลยนะคะ ก็จะสวยแบบนี้ได้เลยนะคะด้านหลังคาตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าใครชอบเป็นสีดำเราก็สามารถเปลี่ยนสีให้ได้ด้วยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ดูเท่แล้วก็ดูเรียบหรูนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดสีแดงนั่นเองนะคะ sport bar ตัวนี้นะคะก็ เป็นสีเดิมๆจากตัวรถนะคะ ก็ถ้าใครชอบเปลี่ยนเป็นสีดำในหลาย ๆ คลิปที่ฝ้ายลงไว้เนาะก็ถ้าชอบก็บอกได้นะคะ ว่าให้ทำสีดำด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์เสริมนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าออกแบบ มานะคะ ว่าอยากให้ติดแบบนี้นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ประมาณนี้ค่ะในคันนี้นะคะ เน้นแต่งเรียบง่ายค่ะ เป็นชุดกันชนตัว Y นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อนะคะ หรือว่าอยากให้แต่งแบบนี้เป็นแนวทางนะคะ ก็บอกฝ้ายได้ฝ้าย จัดให้จัดเต็มให้ได้ทุกอย่างนะคะ ยังไงก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย